สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียร์สิพาไปตามแนวทางเลขบนพ่อชลบุรีนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อาจารย์ที่น้ำเชียร์เคยตามมาตลอดกะ เพิ่นกะมีเข้ามีหลุดค่ะ เพิ่นบ่ได้หลุดแบบต่อเนื่องยาวค่ะท่านผู้ชม คันต่อเนื่องยาวก็จะเบรกไว้ค่ะท่านผู้ชม เบรกไว้ เบรกแล้วเพิ่นก็อยู่กับน้ำเชียร์คือเก่า เลขเพิ่นก็ปรับปรุงสูตร เพิ่นก็กลับขึ้นมาคือเก่า ก็มาให้เอฟซีถืกนำคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ หลายๆท่านเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เริ่มเข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของพ่อชลบุรี น้ำเชียร์จะให้เอฟซีฟังเรื่องหนึ่งนะคะท่านผู้ชม จำพ่อพรปรีดาได้บ่คะ เอฟซีจำพ่อพรปรีดาได้บ่คะ เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม นั่น <laughs> หลังจากแต่ก่อนนั้นเลขเพิ่นเข้าดีเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็หลุด เพิ่นก็เบรก เบรก โอ้ โดนมากเด้อค่ะ เอฟซีจำได้บ่คะ เลขเพิ่นค่อนข้างแม่นอยู่เด้ค่ะ ก็ยามหลุดก็คือหลุดค่ะท่านผู้ชม แม่นจนว่าแบบคือเอฟซีเห็นนะคะ พ่อพรปรีดาค่ะ ค่ะ เลขเพิ่นแม่นค่ะท่านผู้ชม ก็มีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะค่ะ เพิ่นกลับขึ้นมาแล้วเด้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้ำเชียร์จะไปคุยกับพ่ออีกก่อนค่ะ ไปคุยกับพ่อก่อน แจ้งให้เอฟซีทราบค่ะว่าเอฟซีจำได้บ่ค่ะ พ่อพรปรีดาค่ะ เอา คลิปนี้ก็เป็นแนวทางเลขบนของพ่อชลบุรีค่ะ พ่อชลบุรีค่ะ เลขที่น้ำเชียร์ประกาศหาเลขวิ่งตัวเดียวแม่นๆ วิ่งตัวเดียวแม่นๆ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง เพราะว่าเลขพ่อชลบุรีเพิ่นสี่โตนี่ ตั้งแต่ปีที่แล้วน้ำเชียร์เอาสถิติให้เบิ่งก็บ่หลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตามมาแต่ปีที่แล้ว เอามาเริ่มปีใหม่เลยค่ะ ก็ยังบ่ทันหลุดค่ะ น้ำเชียร์อยากได้เลขวิ่งตัวเดียวบนสองตัวล่างสองตัว เอามาประกบใส่พ่อชลบุรี คันพ่อชลบุรีเพิ่นบ่เข้าล่าง เพิ่นก็ต้องติดบนค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าเลขวิ่งเข้ามาแม่นๆค่ะ นี่ล่ะค่ะ ยิ่งมีตัวเดียวแฮ่งจะได้บนสี่คู่ล่างสี่คู่ ช่วงนี้พ่อเพิ่นไปทั้งบนทั้งล่างเลยเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซอยกันกับน้ำเชียร์นะคะ น้ำเชียร์ก็อยากถืก เอฟซีก็อยากถืก ถ้ามีเลขวิ่งแม่นๆเด้อค่ะ จั่งช่วงนี้ก็ ส.สนามบินน้ำกำลังเดินดีอยู่ตอนนี้ค่ะ เดินดีอยู่ค่ะ คันมาน้ำเชียร์ก็จะฟ้าวลงให้เอฟซีเด้อค่ะ ส.สนามบินน้ำค่ะท่านผู้ชม กำลังคุยกันกับเพิ่นอยู่ค่ะ กำลังคุยกัน เอา ไปเบิ่งแนวทางพ่อเลยเด้อค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ
ฮัลโหล่
อสวัสดีค่ะ
อ่า
ค่ะฝนตกบ่พ่อ
ตกอยู่ตกอยู่
ค่ะระวังแน่เด้อล่ะพ่อ ฝนมันบ่แม่นยามมันเนาะพ่ออยู่นี่ก็ตกคือกันค่ะ
<laughs> แม่นแม่น
ตก
ฝนไหมฝนไหม
แม่นอยู่ค่ะเป็นไข้เร็วๆเนาะพ่อ
แม่นว่าอากาศร้อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นจังซี่เด้
ปรับตัวบ่ทันผู้ใหญ่ผู้เฒ่าคือกันค่ะเด็กน้อยสิส่ำใดเนาะพ่อ
แม่นแม่น
ค่ะมาพ่อมาเข้าแนวทางเฮาสิรวยต่ออีกค่ะ
เอา
พ่อน้ำเชี่ยประกาศหา เลขวิ่งแม่นๆได้ที่พ่อก็ยังบ่ทันได้เจออยู่พ่อตอนนี้ เพราะว่าเลข
งวดที่แล้วพอ แย่
ค่ะ
งวดที่แล้วพอบอกน้ำเชียผิดไป พอไปบวกเลขผิดไหม
บนบ่พ่อ
บนเลขวิ่งตัวเดียวนะ
แน่
เลขวิ่งตัวเดียวบนล่าง พอให้สองเป็นบ่แม่นบอก
จ้า
อีดีแล้วมันเป็นสี่เขาบวกผิด
รุด โอ้ยก็สั่นแล้วล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวนี้บวกไปนั่งไหนแล้วเดี๋ยวนี้
ทำเนี่ยตัวเดียวเลย
พ่อ
บนล่างนะบนล่างนะ
เดี๋ยว ถามก่อน เบิ่งคักไป
เบื้องแล้วเบื้องแล้วชวนแล้ว
<laughs>
<laughs> บวกผิดดีๆเนี่ยว่าเอ๊ะไม่อยากเป็นสิวะ
เออ โอ้เอาอันนี้ให้เวลาแล้วดินี่พ่อ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะ เอาบ่แม่น
เอาวิ่งบน
วิ่งบน
เลขติดบน
ค่ะ
ติดบนติดบนอีกวะ
เลขติดบนเนาะพ่อ
890
เลขติดบน เดี๋ยวนะพ่อ890ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
83
83
93
93
03
03
เอาร้องไว้จะสองหางนะ
ค่ะ
53กับ63
53กับ63ค่ะ
แค่นั้นแหละ
พ่อ บานี่โตพ่อเอกพ่อบานี่ โตพ่อ
ที่ตัวนะ
แมนของน้ำเชี่ยเด้อพ่อนี่ <laughs>
78 7891
เลขติดบนล่างค่ะ7891นั่น7891ค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมว่ากอดข้อกันมาเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมค่ะ
กอดกันมาคำนี้
7891ต้องมีให้เห็น1ตัวบ่สั่นก็กอดข้อ3ตัวก็เคยมาแล้วค่ะ ประกาศหาให้ FC ถ้าวิ่งตัวเดียวมันก็หายากเนาะพ่อ
แม่นแม่นแม่น
เต็มที่บน2ตัวล่าง2ตัว เสียวมาประกบใส่พอค่ะท่านผู้ชมเขาว่าพอเป็นเลขบนล่าง4ตัวนี่มันบ่หลุดจักเที่ยไหมค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขดับเก่าอยู่เนาะพ่อช่วงนี้เนาะ
เอาอยู่
เดินมายาวเลยค่ะ
จะปวดแล้วมั้งเนี่ยครับ
ค่ะ เอางวดนี้ขอเลขล่างแม่นๆเด้อพ่อ ค่ะ
เอา
อีกจัก2 มื้อเนาะพ่อเนาะ
ได้โทรมาเลย
ค่ะมาเอาบุญบ้านเฮาเด้อพ่อ สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
เอาโชคดีโชคดี
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆสวัสดีค่ะ แน่นอนบ่เฒ่า
แน่นอนครับผมเลขติดบนล่าง
ขอเลขวิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมแฟนคลับน้ำเชียค่ะ ขอเลขวิ่งจัก2ตัวบน2ตัวล่าง เพราะว่าคันเฮาจะหาเลขวิ่งตัวเดียว มันหายาก ซื้อจังสูตรของแม่การจังซี่แม่การให้มางวดแรก ก็เข้าอยู่สวยงามมากเนาะเฒ่า
แม่น
พองวดสองมาจนว่าเครียดค่ะท่านผู้ชมแม่เพิ่นก็จนเครียดค่ะ ถ้าได้บน ตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง นี่เฮาก็โซหลุดล่างที่เท่านี่
ครับ
เฮาได้บนแม่นบ่
แม่น
ก็ได้4คู่ ถ้าเฮาได้บนสองตัวเลขวิ่งล่าง2ตัวเลขวิ่ง วันนี้พอเพิ่นหลุดล่าง เฮาก็หลุด8คู่ล่างเข้า
บน
บน8คู่
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชมถึกทุกงวดนี่ ถ้าผู้ใดมีเลขวิ่งแม่นๆน้ำเชี่ย ประกาศบอกหลายรอบแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าช่วงหนึ่งพอกลับไปประกบกับพอว่างน้ำเขียวก็ถือว่าโอเคอยู่ ค่ะเลขล่าง งวดนี้ได้7891เนาะ
ครับ
ค่ะ7891โอ้ติดน้ำเชี่ย เลขฝันนั่นเด้ ค่ะ เลขติดบนค่ะท่านผู้ชมพอไปได้890ค่ะ890 2ตัวบน83 93 03ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวร่องจักหน่อยเนี่ย53กับ63แต่ว่าเท่า ข่อยค่าใจอยู่เด้
ว่า
เลขอีพอ เพิ่นมีหนึ่งอยู่ งวดว่าหันเพิ่นว่าเพิ่นบวกผิดไหมเท่าเลขบนไหม
อืม
ค่ะ ข่อยค่าใจอิหยังบ่มีพี่สาวยโสเลย6กับ1
6 กับ 1
นี่มันถึงอยู่นำพ่อเอกนี่เลขชุดนี่
เลขติดบนล่างนี่เนาะ
หรือว่าจะเอาอีพอมาใส่บ่ ตัวนี้ กอดข้อกันเด้นี่เลขเพิ่นกอดข้อกันดีๆเนาะค่ะท่านผู้ชมนี่เห็นบ่
แม่น
นี่
90 23
ค่ะ แต่เข้าน้ำเชี่ยแล้ว71 17 61น้ำเชี่ยก็ตีลังกา91นั่นเด้
แม่น
นี่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเอาวิพอไปประกบกับ สำนักที่แม่นๆเนาะ
ครับ
ค่ะ อ่านแล้วดิเนาะ ค่ะ
อ่านแล้ว
<laughs> เอา FC เพิ่นกะล่อสอสนามบินน้ำค่ะเลขวิ่งนี่จะเป็นอูน้ำใช่ลงค่ะ FC เพิ่นจะบ่สับสนเนาะค่ะเพราะว่าน้ำเสียสีแจงแล้วค่ะอูน้ำใช่อาจจะลงเป็น อีกชุดหนึ่ง ว่างหันนี่ยังเถาหากับซีเนาะว่างหันเนาะ
หากับสี่บ่ถิ่มสี่เนาะ
ค่ะหากับซี บานี่ส่วนของน้ำเชี่ยนี่เพิ่นจะให้อีกชุดหนึ่งค่ะ มีตัวตนได้คุยกันเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ได้คุยกันแล้วค่ะ ไล่หากันแซดหากันพร้อมค่ะ สอสนามบินน้ำเดี๋ยวเพิ่นปล่อยมาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ของน้ำเชี่ยจะเป็นสอจุดสนามบินน้ำเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นเป็นผู้ชายเด้อค่ะท่านผู้ชม บัดนี้ คันชุดมาประกบเพิ่นจะตัด จากเลขวิ่งว่าหันหากับซีเพิ่นจะตัดหาออกเพิ่นเอาซีมาเข้าอีกขึ้นบ่
แม่น
บัดวิ่งมือสุดท้ายอีกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้ซีตัวเดียว เข้าหมด
โอ้ล่างพร้อมเด้ครับ
ซีตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมแต่ว่านี่เนาะเฒ่าผาดเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วค่ะท่านผู้ชมคุยกันแล้วค่ะ คุยกันแล้วนี่ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ บ่หลายคู่ค่ะบ่หลายคู่ พอเพิ่นประกบเลขบ่หลายคู่ดอกค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิวนเข้า3ตัวอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมพอชลบุรี ค่ะ ต้นปีเพิ่นท่านได้เข้า3ตัวแล้วค่ะปีที่แล้วก็เข้า3ตัวค่ะน่าจะเข้า2งวด3ตัวนี่ล่ะค่ะ ต้นปี พอชลบุรีค่ะ เลขติดล่างนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมติดบนล่าง ที่น้ำเชี่ยประกาศหาเลขวิ่งแม่นๆเอามาประกบพอค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เดี๋ยวจะเจอเสี้ยนเอามาประกบพอแม่นๆเสี้ยนที่ประกบกับพอก็คือ TFC ได้ต่อเนื่องกัน4งวด5งวดเนาะค่ะก็คือพอว่างน้ำเขียวเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาจังใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พรุ่งนี้น้ำเชี่ยจะลงเลขของ แม่เพิ่นโทรมาจากสกลเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่า เพิ่นเหลือโตนเพิ่นเลยอยากโทรบอกค่ะ เลขเพิ่นสูตรคำนวณนี่ล่ะ เลขบ่หลายคู่ค่ะ แม่เพิ่นโทรมาจากสกลค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นให้ล่าง โอ้ เพิ่นให้บนแต่สามโตเด้อค่ะท่านผู้ชม ให้แต่สามโตค่ะ ล่างเพิ่นก็จะให้คู่เดียวค่ะ เพิ่นว่าค่ะท่านผู้ชม เพิ่นถืกเลขปี